สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube อีกสองช่องทางนะครับให้กดติดตามรับฟังกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างทั้งสองลิงก์ได้เลยนะครับมากันที่เรื่องแรกครับตามรายงานจากสื่ออย่าง The Independent ครับมีการระบุออกมานะครับว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่ได้มีการตัดสินใจถึงการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งผู้จัดการทีมแม้ว่ามันมีการพูดคุยกันระหว่างซีดานแล้วก็ชงโคสบองนะครับประธานเจ้าที่ฝ่ายบริหารทางด้านกีฬาของ Ineos แล้วก็เป็นอีกหนึ่งบอร์ดของทางสโมสรแมนยูชุดใหม่เหมือนกันนะครับข้อมูลเพิ่มเติมครับมีการระบุออกมานะครับว่า Ineos เป็นแฟนตัวยงของซีดานนะแล้วก็ทางฝั่งของทีม Ineos เนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทางซีดานเป็นอย่างมากโดยเฉพาะชองโคสบองนะครับที่มีความสนใจชื่นชอบในรายของซีดานมานานแล้วตั้งแต่เขารับหน้าที่เป็นบอร์ดระดับสูงของทางฝั่งเปเชซึ่งทางเอริกเทนฮากครับยังคงอยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างหนักและจะต้องรับมือกับเกมสำคัญในช่วงค่ำคืนนี้ที่ต้องพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะครับทางฝั่งของเซอร์จิมแรคลิฟแล้วก็ทีมงานยังคงติดตามสถานการณ์ผลงานของทีมแล้วก็จะยังไม่ตัดสินใจว่าจะเอาอย่างไรจนกว่าจะจบซีซั่นนั่นเองและเป็นที่คาดการณ์ว่าอนาคตของเอริกเทนฮากมันก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของผลงานภาพรวมหลังจากจบซีซั่นครับว่าในตอนนั้นเทนฮากจะพาทีมจบในตำแหน่ง top four ได้หรือเปล่าและพาทีมไปเล่นใน ยู ซี แอล ในช่วงฤดูกาลหน้าได้หรือไม่นะครับนี่คือข้อมูลที่มีการรายงานกันออกมาครับอาจจะมีการติดต่อกับการดึงซีดานเข้ามาจริงแต่ในตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นที่จะมีการตัดสินใจว่าจะดึงซีดานเข้ามาแทนที่เอริกเทนฮากครับทุกอย่างจะมีการตัดสินใจอีกรอบหนึ่งหลังจากจบซีซั่นแบบจริงจังนะครับทางฝั่งของเอริกเทนฮากมีข้อมูลจาก Daily Express ครับมีการระบุว่าถ้าเกิดเทนฮากไปไม่รอดกับแมนยูในช่วงฤดูกาลหน้าซึ่งเจ้าตัวก็มีโอกาสกลับไปรับงานกับอดีตต้นสังกัดที่ลีกฮอลแลนด์อีกครั้งก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะครับนอกจากนี้ครับทางเอริกเทนฮากก็ได้มีการพูดถึงการออกไปหาความท้าทายใหม่ๆของเอริกรัมซี่นะครับที่มีการ confirm แล้วนะครับว่าเอริกรัมซี่จะมีการแยกทางกับทีมหลังเกมพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับไปรับงานกับทีมจากอเมริกาเทนฮากบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับที่แรมซี่จากเราไปนะฮะแต่ว่าเราก็ไม่สามารถหยุดเกี่ยวกับความต้องการของแรมซี่ได้ภาพรวมแล้วแรมซี่เป็นโค้ชที่ดีมากครับเขาช่วยทีมได้เยอะแล้วเราภูมิใจมากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการพัฒนา ทั้งเรื่องของนักเตะแล้วก็ทีมงานโค้ชเช่นเดียวกัน โดยภาพรวมนะครับ ส่วนตัวของผมนะ ผมก็ขอให้เอริก แรมซี่โชคดีนะครับ ในการคุมทัพหรือไปทำงานกับที่อื่นนะฮะ สำหรับมุมมองของเชสฟาเบกัสกันบ้างครับ อดีตกองกลางของอาร์เซนอลครับ ก็ได้ออกมาคอมเมนต์เปิดเผยออกมานะครับว่า Manchester United ภายใต้การคุมทีมของโอเลกุนนาโซชา มีการทำทีมที่เห็นผลแล้วก็มีความชัดเจนมากกว่าการคุมทีมของเอริกเทนฮากกุนซือณปัจจุบัน ล่าสุดครับทางฟาเบกัสเนี่ยได้มีการให้สัมภาษณ์ผ่าน Planet Premier League นะครับ โดยที่เชสบอกว่าผมไม่แน่ใจเกี่ยวกับตัวเลขภาพรวมว่ามันมีตัวเลขออกมาเท่าไหร่กัน แต่ภายใต้การคุมทีมของโอเลกุนนาโซชา พวกเขาทำผลงานได้ดีกว่านี้ในเกมใหญ่ๆที่เป็นเกมสำคัญ Manchester United เคยมีโครงสร้างทีมที่ชัดเจน พวกเขามีแผนการเล่นที่ชัดเจน อย่างน้อยเราก็ได้เห็นอะไรที่มันชัดเจนมากกว่านี้สำหรับสโมสร Manchester United ที่ทำได้อยู่ในทิศทางที่ดีในการเล่นเกมรับแล้วก็อันตรายในเกมสวนกลับ และนี่คือสิ่งที่ Manchester United ไม่มีในตอนนี้นะครับ ส่วนปัญหาเกี่ยวกับเกมรับที่แมนยูมักเกิดขึ้นก็คือจังหวะโดนโต้กลับเราเห็นได้ชัดในเกมที่แมนยูเนี่ยพบกับฟูแล่มนะครับ เป็นเกมที่แมนยูเนี่ยโดนจังหวะโต้กลับอย่างเช่นประตูที่สองอ่ะชัดเจนเลยนะครับฟาเบกัสมองว่าปัญหานี้มันเกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับ แล้วก็มันเป็นสัญญาณเตือนอย่างชัดเจนว่าบอร์ดบริหารหรือภาพรวมของทางสโมสรต้องปรับปรุงแก้ไข ในจังหวะสวนกลับที่ฟูแล่มเล่นงานใส่แมนยูและดูสิ่งที่แมนยูรับมือครับ มันเป็นสัญญาณเตือนที่ถือว่าเป็นช่องว่างขนาดใหญ่มากมานานแล้ว เรื่องแบบนี้ครับไม่สามารถเกิดขึ้นได้กับทีมระดับท็อปทีมใหญ่ๆที่ไหนที่โดนเกมสวนกลับเล่นงานหลายต่อหลายครั้งในช่วงครึ่งเดียว หรือราวๆหกสิบนาทีของเกม และนี่เป็นเรื่องที่แสดงให้เห็นว่าพวกเขาเนี่ยกำลังมีปัญหาในหลายๆเรื่องเลยทีเดียว ผมไม่ทราบว่าภาพรวม plan ของสโมสรแมนยูจะเป็นในทิศทางแบบไหน ผมไม่ทราบว่าทางสโมสรได้มีการวางโครงสร้างการเล่นไว้ด้วยหรือเปล่า ผมไม่รู้ว่าพวกเขาสื่อสารอย่างไรภายในทีม แต่หากเรื่องแบบนี้เกิดกับทีมของผมแล้ว มันต้องเป็นสัญญาณอันตรายที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน ส่วนแฟนผีคิดเห็นอย่างไรครับ คิดเห็นแบบเดียวกันกับทางฟาเบกัสไหม หรือคิดคนละแบบก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ขณะที่เรื่องราวของทางแดนแอสเวิร์ดแล้วก็แกรแฮมพอตเตอร์นะครับ ซึ่งตามรายงานจากเดอะซันสื่อจอมแฉของอังกฤษเนี่ยได้มีการเล่นข่าวกันออกมาครับว่าแดนแอสเวิร์ดว่าที่ผู้อำนวยการทางด้านกีฬาของ Manchester United คนใหม่ มีการเดินเกมเจรจากับแกรแฮมพอตเตอร์อดีตผู้จัดการทีมของทาง chelsea ไปแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อน ท่ามกลางกระแสข่าวที่เอริกเทนฮากจ่อที่จะโดนปลดหลังจากจบซีซั่นนี้นะครับ ตามรายงานเพิ่มเติมจากเดอะซันเนี่ยมีการระบุมาอีกนะครับว่าเซอร์จิมแรคลิฟก็เคยมีการติดต่อเบื้องต้นไปแล้วในช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับ เกี่ยวกับการทาบทามพอตเตอร์เนี่ยมาคุมทัพ Manchester United ในช่วงซีซั่นหน้า ก็พูดกันง่ายๆครับ ทางแดนแอสเวิร์ดก็มีความสัมพันธ์ที่ดี กับทางแกรมพอตเตอร์อยู่แล้ว รวมไปถึงทางฝั่งของเซอร์จิมเจ้าของร่วมคนใหม่ของทางสโมสรก็ชื่นชอบพอตเตอร์อยู่แล้วก่อนหน้านั้นเหมือนกัน ย้อนกลับไปครับทางเซอร์จิมเคยมีการพิจารณาการดึงพอตเตอร์มาคุมสโมสรนีสที่ทางเซอร์จิมเป็นเจ้าของอีกด้วยนะครับ แล้วก็มีการชื่นชอบผลงานพอตเตอร์ตั้งแต่พอตเตอร์เนี่ยคุมทัพที่ไบรตันในช่วงเวลาที่ผ่านมาอีกด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนั้นก็พวกเขาเนี่ยพลาดไปพอตเตอร์ไปเลือกงานทางฝั่ง chelsea มากกว่า แล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยก็กำลังว่างงานอยู่นั่นเองนะครับทำให้เข้าทางแดนแอสเวิร์ดแล้วก็เซอร์จิมในตอนนี้ครับที่อาจจะมีการพิจารณาเรื่องของการดึงตัวมาคุมทัพแทนที่เทนฮากในช่วงฤดูกาลหน้า ส่วนกระแสข่าวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะเล็กน้อยนะครับ ตามรายงานจาก ที วาย ซี Sport สื่อของฝั่งอาร์เจนตินา มีการระบุออกมาครับว่าสโมสร Manchester United ได้มีการสอบถามเกี่ยวกับกองหลังดาวรุ่งของโบคาจูเนียร์อย่างอารอน อันเซมิโนนะครับเป็นแนวรับดาวรุ่งวัยเพียงแค่ สิบแปด ปีเท่านั้น แล้วก็เพิ่งได้รับโอกาสการลงสนามกับทีมชุดใหญ่กับทางโบคาจูเนียร์ต้นสังกัดได้เพียงไม่นานมานี้ครับณปัจจุบันครับดาวรุ่งรายนี้มีสัญญากับทางต้นสังกัดจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด แล้วก็มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณ สิบแปดจุดห้า ล้านยูโรเท่านั้น ถือว่าไม่แรงเกินไป ว่ากันว่าตอนนี้แมนยูได้มีการเคลื่อนไหวติดต่อกับต้นสังกัด แล้วก็สอบถามถึงความเป็นไปได้ในการดึงกองหลังดาวรุ่งรายนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เชื่อกันได้ว่าเตรียมที่จะมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในช่วงหลังจากจบซีซั่นนี้นะครับก็ถือว่าเป็นแนวรับที่มีจุดเด่นในเรื่องของการผ่านบอลด้วยนะครับ แล้วก็การเล่นเรื่องของลูกกลางอากาศก็ทำได้ดี เกมรับดี การออกบอลก็ดี แล้วก็ลูกกลางอากาศก็ทำได้ดีเหมือนกัน ถือว่าเป็นแนวรับสมัยใหม่ที่มีความหลากหลายนะครับ ซึ่งเอริก เทนฮากมักจะชอบแนวรับที่สามารถออกบอลได้ด้วยนะฮะ ก็ตรงกับสเปคนะครับ ส่วนเรื่องของ ห้า ประเด็นก่อนเกม เป็น ห้า ประเด็นเกี่ยวกับการฝึกซ้อมนะครับก็เรื่องแรกครับ เราจะได้เห็นว่าบรรดาดาวรุ่งตอนนี้ขึ้นมาร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่ค่อนข้างเยอะ เนื่องจากทางสโมสรของเราเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับนักเตะได้รับบาดเจ็บเยอะเหมือนกันทั้งแนวรับกองกลางแล้วก็ตำแหน่งศูนย์หน้า ก็จะได้เห็นว่าจะมีดาวรุ่งอย่างโทบี้คอยเยอร์ เจมส์นอร์แลนด์นะครับ วิกเตอร์มูซ่า ซอนนี่อโยฟรีนะครับ อีธานวิลเลียม ชาลิสแม็กนิว กาเบรียล เบียนเชรี่นะครับที่มีการโดนดันขึ้นมาร่วมซ้อมแล้วก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของทีมในเกมค่ำคืนนี้อีกด้วยนะครับ ซึ่งเราต้องโฟกัสเกี่ยวกับศูนย์หน้าดาวรุ่งอย่างเบียนเชนี่ครับ เป็นศูนย์หน้าดาวรุ่งวัยเพียงแค่ สิบเจ็ด ปี แล้วก็ผลงานกับชุดเยาวชนรุ่นไม่เกิน สิบแปด ปีเจ้าตัวในช่วง สิบสาม นัดที่ผ่านมาเนี่ยกดไปแล้ว ห้า ประตูแล้วก็ สาม แอสซิสต์ครับ ถือว่าน่าสนใจ รวมไปถึงชาลิสแม็กนิวที่อยู่ในชุดเยาวชนเหมือนกันแล้วก็มีชื่อเสียงมาก่อนหน้านั้นครับก็ให้เราจับตามองเหมือนกันครับอาจจะมีโอกาสในเกมค่ำคืนนี้เหมือนกันแล้วก็เกมนัดถัดไปถ้าเกิดฮอยรุนยังไม่พร้อมนะครับตำแหน่งศูนย์หน้าถือว่าเป็นตำแหน่งที่สำคัญมากครับตั้งแต่ฮอยรุนมีอาการบาดเจ็บก็เห็นผลทันทีครับว่าพื้นที่ศูนย์หน้าตัวเป้ามีปัญหาอย่างชัดเจนและหาตัวแทนไม่ได้แรดฟอร์ดก็ยืนไม่ไหวนะครับเพราะฉะนั้นทางออกที่ดีที่สุดก็คือการส่งศูนย์หน้าดาวรุ่งนี่แหละลงเล่นนะครับแล้วก็จะได้เห็นภาพว่าทางคริสเตียนเอริกเซนเดินนำหน้านักเตะรุ่นน้องดาวรุ่งหลายๆคนครับมันก็อาจจะเป็นการบ่งบอกว่าคริสเตียนเอริกเซนอาจจะเป็นคนแนะนำรุ่นน้องเหล่านี้นะฮะหรือเป็นต้นแบบแบบอย่างในการฝึกซ้อมในหลายขั้นตอนเป็นคนที่ให้คำแนะนำได้นะครับแล้วก็ดาวรุ่งต่างๆที่เราได้เห็นตามภาพก็ควรที่จะเรียนรู้จากรุ่นพี่อย่างเอริกเซนเช่นเดียวกันนะครับส่วนในรายของอามาเดียโลครับถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะไม่ค่อยได้รับโอกาสแฟนผีก็มีการเรียกร้องอยากให้ได้รับโอกาสแบบจริงจังได้แล้วนะฮะเจ้าตัวเนี่ยระหว่างการฝึกซ้อมก็ยังคงยิ้มแย้มนะครับแล้วก็มีท่าทีภาษากายที่ไม่ได้ตึงเครียดอะไรนะครับก็หวังว่าในเกมนัดถัดไปน่าจะได้รับโอกาสลงสนามอยู่บ้างนะครับส่วนผู้รักษาประตูดาวรุ่งที่มีการโดนดันขึ้นมาก็ตอนนี้ล่าสุดเนี่ยมีการดันเดมอสมีนะครับขึ้นมาเป็นผู้รักษาประตูที่มีโอกาสจะโดนดันขึ้นมาใช้งานในอนาคตนะครับตอนนี้ก็เท่ากับว่ามีทั้งโอนาน่าอัลทาบเยนเดียแล้วก็มีดาวรุ่งที่เราน่าจะได้เห็นหน้าค่าตากันบ่อยครั้งละในช่วงหลังมานี้นะครับอย่างเดมอสมีนั่นเองและสำหรับสถิติก่อนเกมในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้โดยมีการระบุกันออกมานะครับเกมดาร์บี้แมตช์นัดที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองโดยที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดนัดที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะหกสิบครั้งส่วนทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะเจ็ดสิบแปดครั้งแล้วก็จบด้วยผลเสมอห้าสิบสามนัดด้วยกันนะครับทั้งคู่พบกันในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาแล้วห้าสิบสามนัดแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะสิบเก้านัดส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะยี่สิบห้านัดจบด้วยผลเสมอเก้านัดด้วยกันสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับไม่แพ้ทีมตลอดสิบแปดเกมหลังสุดรวมกันทุกรายการนะครับชนะสิบหกนัดแล้วก็เสมอสองโดยเกมที่เสมอคือเสมอคริสตัลพาเลซและ chelsea ซึ่งทั้งสองนัดเป็นเกมที่เล่นในบ้านด้วยทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแพ้ในการมาเยือนที่เอติฮัดสเตเดียมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษสองฤดูกาลที่ผ่านมาโดยเสียไปสิบประตูนะครับแพ้ หนึ่งสี่ ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบสอง แพ้ สามหก ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง จนถึง ยี่สิบสาม และครั้งล่าสุดครับแมนยูแพ้ซิตี้ในลีกยาวนานที่สุดต้องย้อนไปเดือนสิงหาคม หนึ่ หนึ่งเก้าห้าสอง นะครับ กันยายน หนึ่งเก้าห้าห้า แพ้ สี่ นัดติดต่อกันนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะ สี่ จาก ห้า นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งมากเท่ากับ สิบสาม นัดก่อนหน้านั้นนะครับและเป๊ปครับผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าชัย แปด นัดจาก สิบห้า นัดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีเพียงอาร์เซนเวนเกอร์ สิบสอง ครั้งครับที่เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มากกว่าในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับนอกจากนี้เป๊ปยังเป็นผู้จัดการทีมเพียงคนเดียวที่ชนะอย่างน้อยครึ่งหนึ่งของการพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างน้อย สิบ ครั้งนะครับส่วนบรูโน่ เฟอร์นันเดสกัปตันทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหากว่าเจ้าตัวมีชื่อในเกมลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมนี้เจ้าตัวเนี่ยจะลงครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ นัดแม้ว่านักเตะรายนี้จะสร้างโอกาสได้มากกว่าผู้เล่นคนอื่นๆในการแข่งขันในฤดูกาลนี้ เจ็ดสิบสี่ ครั้งนะครับแต่อัตราการทำประตูหรือแอสซิสต์ของบรูโน่ทุกๆ สองร้อยแปดสิบเอ็ด นาทีในฤดูกาลนี้ถือว่าต่ำที่สุดจากการที่เล่นมา ห้า ฤดูกาลด้วยกันนะครับทางฝั่งของพอลเมอร์สันครับก็เป็นอดีตกองกลางระดับตำนานของทางอาร์เซนอลแล้วก็เป็นกูรูทางด้านฟุตบอลทุกวันนี้ครับก็ออกมาคอมเมนต์นะฮะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้น่าจะชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป สาม ประตูต่อศูนย์ด้วยกันนะครับซึ่งพอลเมอร์สันคอมเมนต์ออกมาอย่างนี้ครับว่าถ้าเกิดราสมุสฮอยรุนฟิตทันหรือมีโอกาสลงสนามเนี่ยผมก็คงจะให้โอกาสแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมวันนี้เนื่องจากพวกเขาน่าจะมีความเร็วในเรื่องของเกมรุกการโจมตีโดยที่มีกองหน้าก็คือฮอยรุนเล่นร่วมกันกับกานาโชและก็มาคารัสฟอร์ดน่าจะสมบูรณ์แบบแต่ตอนนี้ครับต้องยอมรับว่าฮอยรุนบาดเจ็บผมจึงคิดว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้น่าจะเป็นฝ่ายที่บุกใส่อยู่ฝ่ายเดียวแล้วก็ผมคิดว่าแมนยูจะบุกไปเยือนซิตี้แบบรัดกุมนะครับจากนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็น่าจะชนะไป สามศูนย์ นะครับซึ่งก็ดูแล้วเนี่ยผลที่ออกมาไม่น่าจะใช่เรื่องแปลกนะครับแล้วก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรมากกว่านั้นด้วยนะครับน่าจะเป็นผลสกอร์ที่พอดีพอดีอะไรประมาณนั้นนะก็แฟนผีคิดเห็นอย่างไรครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ